หลายๆคนถามว่าคันนี้มันแรงขนาดไหนนะครับ จี พี เอส อยู่เท่าไหร่พี่มีอยู่ในโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวพี่ เอาให้ดูไหมล่ะที่พี่ฮาร์ดขี่วันนั้นอ่ะ ดูดิ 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 ไอ้เหี้ยแบบรถมันดูดไปแบบน่ากลัวดูลุงเลยกระจุยอ่ะกระจายอ่ะโคตรไกลอ่ะ ไปขี่มั่วซั่วไม่ได้ยกล้ออย่างเดียวอ่ะนะบิดมั่วซั่วไม่ได้ดูดิดูเขาเร่งนะดูเขาเร่งนะ
ถ้าคนไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่ลองมาหมดแล้วจะคนเก่งหรือคนใบคนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาม่าตอนที่พี่ออกตัวและสาวสาวกรีดการที่รู้
โอเคครับก็ขอกลับสวัสดีสวัสดีพี่น้องชาวไทยเชื้อสายดาวยุโรปทุกท่านเลยนะฮะสำหรับวันนี้พบกับผมและสจนวันหรือ infinitybank กับเจ้าเขียวเสวยที่น้องๆขอร้องกันมาหลายวันหลังจากที่พี่ไม่อยู่นะครับไปกรุงเทพไปต่างจังหวัดมาไปธนาคารไปอะไรหลายๆอย่างนะครับก็พี่มี ธุระที่จะต้องทำเรื่องใหญ่หนึ่งเรื่องนะครับก็เลยไม่ได้มีเวลาอยู่บ้านนะลุงเนาะ วันนี้เรามีจิ้งหรีดนะเดี๋ยวจิ้งหรีดจะรีวิวให้ดูแล้วกันทำคลิปให้ดูไปแล้วว่าไปซื้อมาใช่ปะแต่ว่าคันนี้เป็นรถของลุงไม่ใช่รถของเรา นะครับแล้วก็ไม้ห้อยแล้วครับลุงครับไม้ห้อยครับนะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าเขียวเสวยในบล็อกของเจ็ดสองชักเก้านะครับแข้ง ซี เอ็น ซี รถคันนี้ไปขี่มาประมาณ สี่ห้า ทริปแล้ว ยังไม่มีปัญหาอะไรยังไม่หลับยังไม่งอแงน้ำมันเครื่องไม่ซึมแต่มีแค่พวกน้ำมันโซ่อะไรพวกนี้นะครับผมก็นะเดี๋ยววันนี้จะพามาขี่ดูเลยนี่หัวที่ใช้นะครับจะเป็นหัวตรงรุ่นนะครับหัวตรงรุ่นเลยนะครับก็เป็นใบวาล์วที่ผมใช้ก็เป็นใบวาล์วขนาดยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ แข้งเป็นแข้ง ซี เอ็น ซี นะครับผมแข้ง ซี เอ็น ซี ลูกนี้นะครับผมเราได้ทำการกัดมาจากที่โรงงานของเรา นะครับแข้งตัวนี้นะครับก็
Prototype ที่กัดมาใส่รถแข่งเลย
ถูกต้องเป็นแข้ง prototype ที่กัดมาใส่รถแข่งนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็นี่สเตอร์ที่เราใช้นะครับหลายๆคนถามพี่แบงค์ถ้าเจ็ดสองชักเก้าพี่แบงค์ใช้สเตอร์อะไรผมบอกเลยว่าผมใช้สเตอร์ ที่ใช้อยู่เป็นสเตอร์เบอร์เนี่ยนะ ยี่สิบเจ็ด เห็นไหมยี่สิบเจ็ดข้างหน้าเป็นสิบหกยี่สิบเจ็ดนะครับนับให้ดูไหมนะหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกนะครับก็เป็นสิบหกยี่สิบเจ็ดนั่นเอง นะครับซึ่งเป็นสเตอร์โลที่พี่ใช้ขี่นะครับพี่จะไม่ใช้สเตอร์หน้าเล็กนะครับพี่จะใช้สเตอร์หน้าใหญ่ถ้าเป็นลูกใหญ่นะครับแล้วก็น้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมัน อี แปดห้า นะครับเรือนที่ใช้เป็นเรือนขนาดสี่สิบสามมิลเนาะเป็นเรือนสี่สิบสามมิลนะครับ
ช่องถามมาสจว่า
อ่า
ไอ้ล้อเอสตองคาร์บอนเนี่ย
อ่า
มันมันรองรับเครื่องใหญ่ๆอย่างนี้มันใช้งานได้จริงหรือเปล่า
ก็ฮาร์ดบีทขี่อยู่ ก็ใช้ได้จริงเดี๋ยวเอางี้หลายๆคนบอกใหญ่ขนาดนี้สตาร์ทนิ้วไม่ได้แล้วพี่สจสตาร์ทยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดูแล้วเดี๋ยวจะพาขี่ดู feel เลยว่าไอ้เจ็ดสองคันนี้ feel มันเป็นยังไงถ้าพี่ฮาร์ดแม่งถอดตะกร้าถอดที่จับออกเพราะมันไปหวดกับเขามามันห้าวไหม
ห้าวมาก
ห้าวเลยนะไปเดี๋ยวจะพาไปขี่ดู feel เรื่องการไม่เสียเวลาอันดับแรกนะครับเปิดสวิตช์กุญแจค้างไว้เลยครับให้น้ำมันมันปั๊มติ๊กมันทำงานแล้วก็ถอยเกียร์ครับถอยเกียร์ให้มันดังแอกอะดูนะ แอกอย่างเงี้ยอ่ะพอแอกสุดปั๊บใช่ไหมเนี่ยแอกสุดก่อนอ่ะแอกสุดแล้วกำคลัตช์ วิ่งครับ วิ่งแล้วกระโดดกระแทก ปุ๊บปุ้งอย่างงี้เห็นไหมไม่ติดทำใหม่ครับ ทำใหม่แต่ถ้าติดแล้วมันติดเลยนี่ วิ่ง ปุ้ง ไม่ติด เย็ดเป็ดลุงยันดิ เออ เมื่อยละ นะครับแต่จริงๆมันดึงล้อก็ได้แต่พี่ขี้เกียจดึงเพราะเดี๋ยวมือเปื้อนนะ ไปพอลุงพอ เนี่ย ติดแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้พอมันติดแล้วมันติดเลยนะลุงนะ เดี๋ยวเราจะขับไปเรื่อยๆนะครับพาดู feel เกียร์หนึ่งนะครับอันนี้เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งก็จะยาวมากเลยนะดูดิ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เห็นไหม เกียร์สาม เนี่ย หลายๆคนถามว่าคันนี้มันแรงขนาดไหนนะครับ จี พี เอส อยู่เท่าไหร่พี่มีอยู่ในโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวพี่ เอาให้ดูไหมล่ะที่พี่ฮาร์ดขี่วันนั้นอะแต่ว่า กลัวจะโดนนะครับกลัวจะโดนเพราะว่าตอนที่ขี่ตอนนั้นมันอยู่ในบล็อกของเขียวอีนะครับเขียวอีที่ไปทริปนั้นอะ พี่ฮาร์ดขี่อยู่สองร้อยยี่สิบไปไหนมั้งในแอป X Tune Pro นะ แข็งเท่าคิวตาเลยนะครับเพราะว่านั้นคิวตามันดับ มันโดนฝนแล้วมันดับ นะครับพี่ก็เลยทำการเอาไปซ่อมนะครับแล้วก็เขาก็เลยบอกว่ามัน มัน มันซ่อมมันซ่อมแบบใช้เสียเงินอ่ะเขาก็เลยส่งเคลมให้เลยก็คือได้เครื่องใหม่มานะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เลยได้ใช้โทรศัพท์ใช้แอป X Tune Pro เปิดนะครับก็วันนั้น มีมีอยู่ในอ่าเดี๋ยวขึ้นให้ดูแล้วกันเออเดี๋ยวผมขอเบอร์เลขข้างหลังไว้นะ นะครับเดี๋ยวจะหาว่าโม้แต่มันวิ่งได้ในในบล็อกที่อยู่ ตัวถังของเขียวอีนะครับตอนบล็อกอยู่คันนี้มันวิ่งไม่ถึง พออยู่ในคันนี้มันวิ่งได้ประมาณสองร้อยสิบสี่หรือสองร้อยสิบห้ามาครับรถมันสายอย่างเงี้ย มันก็เลยต้องยกคันเร่งนะครับเพราะว่าช่วงล่างมันไม่ได้นะครับรถอะถ้าช่วงล่างได้ความเร็วมันมาแน่นอนครับแต่ถ้าช่วงล่างไม่ได้ความเร็วไม่มีนะครับรถกิโลผมบอกเลยคุณต้องเซ็ตช่วงล่างหาจุดพอดีให้มันดีจริงๆนะครับสำหรับลูกใหญ่แล้วก็คุณต้องทำใจยอมรับด้วยว่ายิ่งขี่ลูกใหญ่คุณต้องยอมรับว่ารถมันจะพังไว นะครับ พังไวแล้วก็ ผลเสียมันเยอะนะครับมันอันตรายด้วยมันแรงมันอาจจะล้มหรืออาจจะคว่ำหรืออะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าผมขี่ใหญ่ขนาดนี้จริงๆผมเป็นคนไม่กล้าขี่ใหญ่ขนาดนี้เพราะที่อย่างที่ผมเคยบอกไปทุกคลิปว่า พี่แบงค์จะขี่รถอ่ะ ถ้าไม่ใช่บิ๊กไบค์เลยอ่ะที่มัน body ใหญ่ๆอ่ะพี่แบงค์ขี่แค่หกหกชักเจ็ดเนี่ยสำหรับพี่แบงค์ถือว่ามันใหญ่แล้วไงเออแค่นั้นเองบล็อกนี้พี่ก็เลยแบบพูดตรงๆคือ ถ้าน้องๆไม่ขอก็ไม่ออกมาขี่ให้ดูอ่ะแค่นั้นเองเพราะว่ามันเป็นรถของพวกเด็กๆขี่กันอ่ะนะครับพวกแบบที่มันห้าวๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะ feel ขี่ก็ไม่เยอะมากเตะเกียร์ยกล้ออย่างเดียวง่ายๆเลยเนี่ยดูดิ เห็นนะ เห็นนะ มึงเห็นปะ มันแบบมันมันไปอย่างเดียวคนดูเนี่ย มันไปอย่างเดียวจริงๆนะเนี่ย เนี่ย เนี่ยดูดิดูดิ ดูดิ ดูดิเอ้ยดูดิคือมันดึงคนปลิวออกจากรถอ่ะ คนดูเข้าใจ feel ป่ะ มันดึงคนปลิวออกจากรถเลยนี่ขนาดผมแตะคันเร่งแค่ครึ่งเดียวอ่ะนะผมเลยแบบไอ้เหี้ยพูดตรงคือไม่ถนัดแล้วคันเร่งเนี่ยคือตอนนี้ยังปรับไม่ดีคันเร่งมันแข็ง ผมเลยกลัวเดี๋ยวมันจะยกล้อเดี๋ยวมันจะหงายท้องอะไรอย่างงี้หรือเปล่านะ เนี่ยนี่เกียร์ว่าง เกียร์มันค่อนข้างที่จะแบบ ชิดด้วยแล้วก็คือไม่ได้บอกว่าชิดแบบเครื่องมันแรงดีกว่าเนาะเนี่ยเนี่ย ดูดิ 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 ไอ้เหี้ยแบบรถมันดูดไปแบบน่ากลัวดูลุงเลยกระจุยอ่ะกระจายอ่ะโคตรไกลอ่ะ แค่นั้นเองเออ แม่งแรงจริงคนดูเออผมบอกเลยครับ ไปขี่มั่วซั่วไม่ได้ยกล้ออย่างเดียวอ่ะนะบิดมั่วซั่วไม่ได้ดูดิดูคันเร่งนะดูคันเร่งนะ ดูดิดูดิ ดูดิดูดิ บิดนิดเดียวอ่ะ ดูดิ มันแบบมันแม่งสุดยอดนะครับสำหรับรถคันนี้อะไรใครใครหลายๆคนถามก็ กี่แรงม้าที่พี่ได้ทำไปก็ห้าสิบสองแรงม้านะครับส่วน torque อยู่ประมาณสี่สิบห้าตัว นะครับเฮ้ย torque ไม่ถึง แรงม้าอยู่ห้าสิบสองแรง torque อยู่ประมาณสามสิบเก้าเออผมพูดผิดนะครับเออผมพูดพูดผิดอันนั้นอีกเครื่องอีกตัวหนึ่ง นะครับไอ้ torque สี่สิบห้าตัวก็มีเหมือนกันนะครับเออนะครับมาไม่ต้องถามแล้วอยู่เท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวจะมาผมโม้เยอะนะครับก็สำหรับคันนี้อย่างที่ขึ้น จี พี เอส ได้ดูไปก็สำหรับใครที่ชอบนะครับเดี๋ยวผมจะผ่าเครื่องนะครับให้ให้ข้อมูลนะครับส่วนในคันหกนี่เตรียมผ่าแล้วนะครับถ้าน้องๆอยากได้ข้อมูลก็เดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะครับผมแต่เบื้องต้นก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะ ตามที่ได้บอกไปถ้าน้องๆไล่เข้าที่เข้าทางได้ก็จบนะครับ
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เฮ้ยบินอีกแล้วทุกคนดูดูดิ มันแรงจริงว่ะนะ ขี่ไป สองพัน โลแล้วยังไม่งอแงยังไม่อะไรนะครับก็บอกว่าผ่านเลยนะครับผมฟังเสียง โอ้ดูเสียงดิ เสียงโคตรดีอ่ะไง นั่นแหละประมาณนั้นแหละครับสำหรับ feel เจ้าเขียวเหวยก็ขี่ง่าย เหมาะสำหรับคนตัวเล็กเหมาะสำหรับสายหมอบนะครับ step นี้สำหรับใครที่อยากทำก็ อยากจะขอแนะนำน้องๆสำหรับใครที่อยากขี่ใหญ่ขนาดนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นนายทุน พรรคพวกเพื่อนฝูง หรือว่าใครก็ตามแต่ที่ค่อนข้างที่แบบอยากขี่ลูกใหญ่สไตล์แบบนั่งขี่ชิวๆร้อยห้าร้อยหกนะครับก็ แนะนำอันดับแรกให้ใช้แข้ง ซี เอ็น ซี นะครับผมใช้แข้ง ซี เอ็น ซี เพื่อความปลอดภัยของชีวิตคุณนะครับบ่าลูกปืนแตกยากนะครับบ่าลูกปืนแตกยากแล้วก็ เสาถอนยากหัวยกยากนะครับผมอันนี้ปลอดภัยมากนะครับแล้วก็ในส่วนของข้อเหวี่ยงก็แล้วแต่ทุกคนจะเซตพิจารณากันเพราะว่าแต่ละคนข้อมูลไม่เหมือนกันแต่สำหรับผมก็ไม่เหมือนใครเหมือนกันนะครับเพราะผมค่อนข้างใช้ งบประมาณค่อนข้างสูงรถมันก็เลยขี่ได้แบบไม่มีปัญหาเลยอะไรอย่างเงี้ย ขี่ได้ไกลขี่ได้นานไม่มีปัญหาเลยแต่ว่าเนี่ยผมก็ต้องจะจะต้องยกลงแล้วนะครับผมเพราะว่า ต้องทำการ service ใหญ่เหมือนกัน ประมาณนั้นแหละครับคนดูก็สำหรับคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับแค่มาพูดให้ฟังเฉยๆว่า เจ้าเขียวเสวยมันขี่เป็น feel ไหนแค่แค่นั้นเองแล้วก็พามาขี่ดูนะครับส่วนใครที่อยากจะดูคลิปบิ๊กไบค์ออกทริปเขาค้อก็รอเลยนะครับสำหรับคอมเมนต์กันเยอะว่าคิดถึงบิ๊กไบค์จังเลยพี่นะครับคิดถึงนู่นนี่นั่นนะครับเดี๋ยวผมจะ full team กลับมาขี่เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าน้องๆอยากดูผมก็ต้องจัดให้ผมไม่ขัดศรัทธานะครับที่หายไปก็มีธุระอะไรหลายๆอย่างนะครับผมประมาณนั้นแหละโอ้โหหลุมหลุมหลุมอ้าวอ้าว รถรถโรงพยาบาลบีบแตรนะครับเหยียดเป็ด ขอโทษครับพี่ อะไรอะลุง ลุงทำอะไรลุง ลุงทำอะไร อันนี้แบบขี่แบบธรรมดาแดกหลับเลยอะลีดเลยโดนปิวหมดอะ <laughs> นะครับก็วัยรุ่นลีดก็หลายๆคนนะที่สจทำก็เดี๋ยวจัดการให้นะครับก็เราจะเริ่มตั้งแต่ ไล่ชามใบเดียวไปเลยนะเป็น story story ไปน้องๆจะได้รู้ว่าเร็วที่สุดของมันในในฐานะที่พี่ทำได้นะเร็วเท่าไหร่อาจจะมีคนทำได้เร็วกว่าพี่ก็ได้นะครับนะก็ สำหรับคนถนัดสำหรับคนที่แบบ เซียนสายพานเนาะแต่ผมไม่ได้เซียนสายพานไงทำไปเท่าไหร่ก็เดี๋ยวจะมาโม้ให้ฟังแล้วกันแล้วไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คนไหนที่อยากจะลองพี่ยังไม่เห็นมีใครกล้าพี่ลองมาหมดแล้วจะคนเก่งหรือคนใบคนที่พี่แดกไปตอนนี้มันฟ้องอาม่าตอนที่พี่ออกตัวและสามสาวกรีดการพี่รู้พี่มันหล่อแต่น้องไม่ต้องมาวีดวัดเสร็จแล้วพี่ก็จะดูไอ้คนที่ฟังเมื่อกี้การไอ้คนที่ท้าพี่ลองเสร็จแล้วมันดังอีอาร์ตว่ะอ๋อ